ครับสวัสดีครับอยู่กับชูลูกอีสานแมคโครซิ่งครับ
รถบอลไม่เนี่ยรีบ
วันนี้ก็ ช่วงเช้าๆครับ
รีบไปโรงเรียน
รถดำก็มา
เสื้อยับ เสื้อมันยังยับ
พร้อมแล้วครับ
มันไม่เคยรีดเสื้อผ้าไป
วันนี้ก็จะตักสองคันอีกเหมือนเดิมครับ
ไปยัดในขึ้นนี่เอานี่ ไม่ได้เอวยองไอ้นั่นเขาเรียกเอวยอง
นี่ครับเจ้า สมลายหรือว่าส้มเช้งครับที่เขาเรียกกัน เมื่อวานตอนเย็นก็ เติมน้ำยาแอร์แว็กน้ำยาแอร์ใหม่ครับ เสร็จเรียบร้อยช่างบอกว่ามันรั่ว ตรงหัว
เล็กเดียว
อะไรนะ หัวแอร์บ่
ปี
หรือหัวคอมพี่ หัวคอมเลยเนาะ ได้เลขอะไรพี่ นะ ได้เลขอะไร รถใครวะ
มาแล้ว
ฮะ โอ้ ไป ไป <laughs> โอ้ โอ้รถนี้ดับพวงมาลัยโทมเลย
โอ้โหธรรมดาที่ไหน
<laughs> มือคอมือคอ มือคอ เอ้ย
เออเล่นเพจใหม่เยอะเฮ้ยนัดอันนี้ก็เล่นแบบนี้ก็ได้
นี่ต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์เลย
<laughs> กำ
ในการจดทะเบียนไปอีก
นี่ครับคันนี้ ก็จะได้ลงพร้อมกันครับ
พอคันเดียวก็จะตายอยู่แล้วสองคัน
<laughs> แอร์เย็นมากครับคันนี้ผมยอมเลยครับ ช่ำ
ไอ้เรื่องเรา
เมื่อวานเถ้าแก่บอกว่ามันเบี้ยวครับ มันจะไม่เบี้ยวได้ไงยังไม่ได้แต่ง slope แต่งอะไรเลย
ขึ้นบอยไว้เหรอ
ตักอย่างเดียวก็
ไม่
ครับตักด้วย slope ด้วยใครจะทำทันเนาะ
เยอะ
ก็ต้อง
ต้องเก็บอย่างเดียวสโลปอย่างเดียวใช่ไหม
ครับ ครับ
อันนี้น้อยหมดก่อน
แต่เยอะอยู่ดูรถอ่ะ
ท้ายก็ไม่งับท้ายก็ยิงปัดแก้
ดินก็สะอาดหูสะอาดตาแล้วครับ ก็ไม่นานก็
รอบเกียร์ซีเรียตัวรี
น่าจะเสร็จ อีก 2-3 วันก็น่าจะเกือบเสร็จนะครับ
ยกอย่างนี้เลย
โอ้ยกล้ออ่ะ
กูไปใส่เฟืองท้ายเร็วใส่เฟืองรอบ11มันก็ยังไม่เร็วเท่าไหร่ช้าอยู่ เกียร์
ยกล้ออ่ะ
เครื่องแค่สี่สูบมาคิดดูอ่ะอย่างแรกอ่ะเอาคิดมา
ไม่หมดอ่ะดูทำไมขึ้นบ่อวะเนาะทำไมขึ้นอ่ะ
เร่ไปได้อยู่ เกียร์
อ๋อนี่เขาได้ทำงาน รอน้ำมันรอน้ำมัน เดี๋ยวก็เจอ แบ่งเดี๋ยวก็เจอมันเมื่อวานอีกหรอก
เติมอีกนี่ทำแบ่ง
ล้างอย่างสะอาด ต้องจอด
จริง
ไปไหนนะ
คุยรถอะเศร้า
ไปไหน
เติมอีก2 พันเต็มเลย
เอาสาวมา เอาสาวมา
สาวมาวะ กำ
ดูใครฉีกกางเกง
พี่ฉีกเอาเอง ฉีกให้ขาดเลย มาดูรถหมอตาลนะ เมื่อวานนี้ เขาบอกว่าเติมน้ำมันมา เต็มถัง โอ้เต็มถังเลยครับ รถหมอตาล วันนี้กะว่าจะจวดนะครับ เอาสัก50เที่ยวบ่นี่ คุยกับโทรศัพท์ได้ตังค์นะพี่ ถ้าพี่คุยอย่างนั้นพี่ไม่ได้ตังค์นี่ โอ้บังฝุ่นครับ ถ้าใส่บังฝุ่นใหญ่นี่สวยเลยคันนี้ ช่วงล่างครับ เต็มระบบ อันนี้น้ำมันอะไรนี่ น้ำมัน power หรือน้ำมันเบรกครับ น่าจะน้ำมัน power นะครับ อยู่ไกลขนาดนี้เลย ใช่ไหม มีพร้อมครับน้ำกลั่นที่อัดจารวีนี่สำคัญครับเวลาทำงานก็ รถมันล้าครับ ก็ต้องอัดบ้าง ถ้าไม่อัดนี่ดังครับงอดแงดงอดแงด รวมแล้วครับนี่ รวมแล้วนี่ เอา ทีมงานก็คุยกันอยู่นู่นครับ ตื่นเช้ามาไม่คุย เรื่องอะไรแล้วครับมีแต่เรื่องงานครับ <laughs> ตรงนี้นี่ เดี๋ยวก็เตะครับ เขามีแต่เอาแบบ ยางนะ อันนี้ก็ <laughs> เอาอะไรมาใส่นี่ เป็นแผ่นอะคริลิกนะครับใช่ไหม เข้าใจทำครับหมอตาล นัดเมื่อวานไปไหน
เมื่อวานติดธุระที่เลย
ธุระอะไร
ธุระซ่อมปืน
ปืนใคร
อยู่บ้าน
ปืนพี่ตาลนะ
ไม่ปืนอันนี้ เดโรติน ปลอกกำเมียน
ปลอกอะไร
ปลอกสูบมัน
อ๋อ ลูกสูบอารมณ์นี่นะ
นั่นแหละ ตอนนี้ไม่มีขายเลย
หืม
พอแถวนี้ไม่มีขายร้านเกษตรร้านอะไรมันเป็นโอลิงเล็กๆเอง
วะ
ตอนนี้ก้อย อัดเพลงสเดย์กีแล้วนะอัดลมเกือบจูดกาวสุด
ไอ้ลูกปืนน่ะใช่ไหม
ๆนะ
ไอ้22นะ
มันเล็กเท่าจุดตรง
เออ 22ไหนเล็ก
ๆมันไม่เท่ากัน
ได้กับข้าวไว้
ปัด
ได้กับข้าวไว้
เต้
ฮะ
เต้เหรอ มาจ้างกับข้าวเอง
ไอ้คือลายสนุกเหรอ
เครื่องสวิง
บ้าน
เรียนไหม ไปอยู่ทางนี้เลย
แกไปซื้อน้ำมันนะครับ
จะเลิกงานแล้วเหรอ
ยัง รอกับข้าวก่อน มาดูน้ำมันเฟืองสวิงครับ คันนี้นี่อาจจะเปลืองหน่อย เรียบร้อย หมดเกลี้ยง ไม่มีครับ เรา ได้เราอ่ะ อ๋อ เรา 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 <laughs> เป็นคลานเครื่องสวิง เป็นคลานเครื่องสวิง
เราลง
ฮะ
วาเลนไทน์ด้วย
โยห้องเลย ฮะ
มือตามยังไง
อ๋อ
ถึงไกลไปเถลียยังตามไป ทำบ้านกันตนามีปีคันเองเดี๋ยว เราไปพาย
โยโมเลยเรามือคืนเนี่ย ครับสำหรับทริปนี้ก็บ๊ายบายครับเจอกันใหม่ทริปหน้าครับสวัสดีครับ
พอมันเคยเนาะ